โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับอยู่ผมนะครับ GameRGhostTV ก็อยู่ใน Minecraft Pixelmon นะครับอ่ากลับมาอีกแล้วนะครับนะกลับมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้สามหรือสี่นะครับ
ครั้งที่สี่แล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ครั้งที่สี่แล้วนะครับนะก็
แต่ผมครั้งที่สองนะฮะ
นะครับอุ้ย <laughs> เดี๋ยวลืมทิ้งเนื้อไว้
เอาหมูมา
ลืม
เอาเนื้อมา
ลืมทิ้งเนื้อครับลืมทิ้งเนื้อพอดีพอดีรอคนคนหนึ่งไงแล้วแบบอาหารแม่งลดรัวๆเลยนะครับ
อูไปเก็บก่อนไม่ใช่ละ นี่ผมก็มาเป็นจอชาร่าเหมือนกันเดิมผมตัดหญ้าตัดหญ้าตัดหญ้า
โอเคก็ อยู่กันใน Minecraft โปเกมอน part ที่
พิเซลมอนฮะ
สิบสี่ครับผมแค่ถึง
สิบสี่สำหรับสำหรับเรานะแต่
part ที่สิบสาม แล้วก็มัน lag ครับ ผมทนไม่ไหวก็เลยหยุดไปก่อนนะครับ วันนี้ผม ผมวันนี้ผมก็ขอถามอะไรก่อนท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถามก่อนว่า
ให้เปิดใช้ได้วัดไหม
ให้เปิด channel มอนไหมอ่าหนึ่งอย่าง แล้วก็อยากให้ผมลงโปรเจกต์อะไรกันบ้างตอนปิดเทอมเนี่ย อยากให้ผม cast เกมอะไรบ้าง อยากให้ผม cast ไหมครับ mod อะไรบ้างหรือว่าอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาครับผม
ต้องมีคนบอกว่า mod The Sims แน่นอนเลย
เออ <laughs> ไม่รู้สิน้องๆช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ หรือว่าอะไรช่วยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ถ้าได้เห็นคลิปเนี้ยอย่าเพิ่งดูอย่างเดียวนะ โอเคนะครับ ก็นะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ครับอย่าลืมกด subscribe นะผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับนะ
เอาแล้วแล้วไม่ซับผมเหรอเออใจร้าย
โอเค sub sub <laughs> ลืม sub น้องมิกกี้ด้วยนะครับ
<laughs>
โอเคครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มชุดใหม่อีกรอบนะครับนะ pixelmon รอบนี้ยาวๆครับผม
สำหรับ part ที่สองนะ
เออผมลง mod นี่ไว้ อ่าอะไรอะลง ลง mod
Lucky Block
Lucky Block ไหมนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเอ่อที่ผมเปิดไว้แล้วครับ นะ
เป็นนภาคายมาแล้วนะฮะเป็นเป็นที่เสือ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมิกไปเวลไปเวลตรงนี้ก่อนมิกตามพี่มา
เออใช่เมจิครับ
อ่าอย่าลืมอย่าลืมฟังแล้วคอมคอมเมนต์กันด้วยนะครับตอนที่ผมพูดนะฮะคอมเมนต์กันด้วยนะครับ จะได้รู้นะครับโอเค
ถ้าอย่างไงก็ต้องขอโทษด้วยว่าคนคนเปิดไม่ใช่ผมนะ
เราจะมาเวลไอ้พวกไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
อยากให้ part หน้าทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้
งั้น
หรือว่าเราจะตั้งกันมาตั้งกันนี้ก็ได้นะครับ
โอเค
โอเคผมไปด้วยนี่เวลสิบเก้าสู้ไม่ไหวเว้ย
พอไม่สิบหกโอ้ยโห
โอเคเวลหกเจอแล้ว
ไอ้จะตายแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
ทำไงดีรันรันดีรันโอ้ยเกือบตายเออสอง
เฮ้ย run ได้ด้วยเหรอ run ได้ด้วยเหรอ
รันได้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 
โอเคดีดี
ไม่ตอนนั้นมี มีต้นไม้ขุดด้วย
ไม่ได้มิกไม่ได้มิกก็เวลแบบพวกไอ้นี่ก่อนอะ คอย
เวลไม่เกินเวลไม่เกินห้าอันนี้ไงเจอละ
สิบสี่ สิบสี่สิบไม่เกิน ไม่ไม่เกินนะเนี่ยสิบสามสิบสี่อะเออ
เมื่อกี้ผมเจอเวลสิบหกปัตตปัตตัดล่าเวตากระบุญขนาดไหนแล้ว
โอ้โห ตา ปตาเฮ่เลยทีเดียวได้ปลามาแล้วได้ปลามาแล้วสุดยอด เจอพี่เจอเวลเจ็ดว่ะเวลเจ็ดโอเคเวลเจ็ดเว้ยมาสู้กัน
โอเค อ่า
อืมนะครับก็สำหรับ part แรกก็ชิวๆเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยเดินหาโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วกันนะครับผม
งั้นเนื้อปลามาแล้ว
นะ
แต่ระหว่างทางก็เจอไม้ก็ขุดๆบ้างก็ได้นะ
โอเคใช่ใช่นะครับเดี๋ยวยาวๆครับ ครับ pixelmon ยาวๆแล้วตอนนี้สามารถ
เจอมาละ
cast ยาวๆได้เพราะตอนนี้ไม่ lag แล้ว คอมใหม่นะครับ
ไม่แหลกแล้วแต่ถ้ามีสามถ้าเกิดมีสามคนอาจจะแหลกก็ได้
ใช่ lag เน็ตนะไม่ใช่ lag อะไร
เห็นผมอย่างนี้นะฮะผม ครั้งก่อนนี่แหลกมากเลย
อันนี้เหรอ เห็น หน้าเรียบเงียบกิ๊กเพียบนะคะไม่ใช่ละ
อื
ผิดผิดผิดโทษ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 
ม อ่าอย่าลืมบอกกันนะว่าจะจะให้เปิดหน้าตอนตอนแคสหรือเปล่านะสำหรับวัน
อ๋อเปิดหน้าตอน cast เดี๋ยวก็ถามน้องครับว่าเปิดหน้าตอน cast หรือเปล่ามิกไปทางไหนดีมิก จะไปทางไหนดี
เดี๋ยวผมกำลังหามาจิครับดีๆอยู่สักตัวสองตัว
โอเค <coughs> นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลกันก่อนกันนะครับจะได้ไม่ต้อง เวลที่นี่นะครับโอเคมา
อยู่กับผมคุณมิกกี้นักนักดำน้ำนะบุ๋ม
นักดำน้ำด้วยนะครับ
บุ๋มนะ
โอเคครับตามตามนั้นนะครับน้องๆก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับนะช่วงนี้คอมเมนต์น้อยมากเลย
นี่เราย้ำกี่ครั้งกันนะพี่
ฮะอ๋อก็ต้องย้ำหลายๆครั้งเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนน้องไม่ได้คอมเมนต์กันอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเงียบคลิปเงียบเงี้ย
เออ ข่าวว่า intro กูก็ติดไว้ don't forget to click and subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็ไลค์
อ๋อ คอมเมนต์
เขียนติดไปอยู่
พี่ก็เขียนติดมาไม่รู้คลิปไม่เขียนโอ๊ย
ขยานออกไปแล้วไม่รู้ว่าเอ้า
อีบิ๊กโอเคบิ๊ก
<laughs> ได้มาตัดหน้าเองอ่ะ
บิ๊กไปไปเราไปทางน้ำหรือเปล่าไปหาโปเกมอนนี่กัน
พี่เราสายกลางพี่เราไม่เดินทางน้ำพี่ไม่เดินไม่เดินทางเหลืองด้วย
อืมเดี๋ยวนะ
<laughs>
มิกมิกสายเหลืองมาดี
เฮ้ยอะไรอ่ะกินตุ่มอะไรด้วยเอ้ยไม่อยากแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมิกเดี๋ยวมิกสายเหลืองฮะ มิกใจเย็น
เฮ้ยพี่มันลอยได้
เอ้ย ใจเย็นมิกใจเย็นมิก
เฮ้ย
ใจเย็นโอเคไป โอเคไปไปต่อเลย
เฮ้ยนี่ไงไม้นี่ไงไม้
โอเคไปไหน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 
มีอ้อยด้วย โอเคแบบใหม่กัน
โอเคเดี๋ยวพี่ขอ
อ่าถ้าเกิดเดี๋ยวเราดูซีรีส์เดี๋ยวเราดูการพากย์ Resident Evil หกด้วยนะฮะ
ใช่ครับรอการพากย์ Resident Evil หก นะครับว่าคือผมพากย์ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกหรอกเสียงไมค์ไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ <laughs> ก็คือดัดเสียงไม่ดัดดัดไม่ค่อยได้ด้วยดัดเสียงไม่ได้ไม่มีโปรแกรม
แล้วแล้วเซ ตัดไม่เป็น <laughs> ตัดไม่เป็น
ดัดไม่เป็นนะครับแล้วก็จะมีผู้หญิงคือจะคนพากย์คือบิ๊กนะครับมิกกี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์คนพากย์ไว้
ไม่งเสียงผู้ชายชัด
<laughs> ผมให้คุณมิกกี้
ๆไม่ไหวจะเคลียร์
พากย์เสียงผู้หญิงนะครับ รอรอดูกันได้เลยนะครับ
เสียงมันเป็นผู้ชายฮะอย่าตกใจเลย
ฉาก cutscene นะพากย์ฉาก cutscene นะครับ cutscene นี่
chapter แรกใช่ไหมนั่น chapter แรก
ใช่
โอเคได้สองสองชิ้น
โอเค
โอ้ย เวลหก
โมจิโก
พิเจอร์ เจ็ดพีจี
โอเคครับตอนนี้ก็เวลสิบไปแล้วนะครับแป๊บเดียวเอง
เก้า ผมเวลผมเวลแปดอยู่เลยใจเย็น
โอเคใจเย็นใจเย็นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ๆอุ้ยท่านี้โหดนะเนี่ย
อุ้ย โห
โอ้โหสองคิดไป
เจอเวลสามโอเคดีนะที่ไม่โดนเวล
เดี๋ยวไม้ตอนนี้เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนสักครู่หนึ่ง
โอเคตัดไปก่อนเลยตัดเดี๋ยวตัดไม้ด้วย
โอ้โอ้ยแหลกเลยแหลก
นะครับ part แรกก็ชิวๆก่อนครับ
แล้วช่วงนี้ ใช่ชิวๆโอเค getting over
ก็กลับมาครั้งที่ครั้งที่สามนี่คือกลับมาครั้งเดียวก็หยุดเลย จำได้รู้สึกมั้ง
<laughs> หยุดยาวเลย
ครั้งเดียวแล้วหยุดเลยเฮ้ยไม่ใช่ครั้งเดียวดิ สองครั้งดิเออมันสองสองครั้งฮะสองครั้ง
ช่วงนี้ก็กำลังสอบเนาะอ่านหนังสือมากๆนะฮะ
ช่วงนี้กำลังสอบนะครับอ่าใครที่สอบก็สอบผ่านนะครับสอบกับวิชาหรือสอบได้นะครับ
ขอให้สอบผ่านนะฮะ
ใช่นะครับ
อืมอืมแล้วตัวเองอะไม่รู้ช่างมันเถอะ
รู้ครับผมสอบแล้วครับมีมีอะไรบ้างครับ
<laughs> ไม่รู้ฮะยังไม่สอบฮะแฮ
โอเคครับผมเดี๋ยว
เอ้ย
เอาไม้เอาไม้สักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปหานี่กันโปเกมอน
มันจะคัดอะไรอยู่
center กันโอเคไปทางทางไหนดีมิกเดินทางไหนดี
ว่าพี่อยู่ไหนผมลงทางอะพี่อันนี้ไงแต่ละ
นี่เดี๋ยวนี่ไปทางไหนดีเลือกทางเลย
ตรงนี้พี่ข้างหน้าเราอะ
โอเคเดินเดินไปเรื่อยแล้วกันเดินไป
เราคิดว่าเป็นที่ปลอดภัยมากเดี๋ยวเปิด เอฟ สาม ด้วย
โอเคแล้วเราจะไปหาโปเกมอน center กันนะครับ อ๋อครับตอนนั้น
วันนี้มีมาติคับเอลสิบสองสนใจเก็บไหมฮะ
โอเคครับโอเคพี่เก็บอีกรอบ
อ้าวเก็บเองเฉย
อืมต่อย
ไปเตะ
ต่อย
ไปเตะ <laughs>
ต่อย
ไปเตะ
ต่อย <laughs> ฉันเลือกต่อยโคตรเถื่อน
ทำไมต่อยช้าจัง
ต่อยมันเนี่ยเยอะกว่ามันเวลเยอะกว่าโอเคเรียบร้อยได้ปลามายี่สิบสองตัวเนี่ยมิก
ไม่มี ผมมีแค่เจ็ดตัวเองอะพี่เอ้ย
โอเคมิกไปได้เวลาเดินเดินเดินทางแล้ว
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ได้เวลาเดินทางแล้ว ได้เวลาเดินทางตึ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 ง
มืดมากเลยมองไม่เห็นทาง
ใช่ <coughs> เดี๋ยว ถ้าโปเกมอน
คือตัวนี้ซีรีส์ล้นหัว
center มันก็ต้องอยู่โปเกมอน center ต้องอยู่แถวๆนี่ดิในป่าในป่าเล็กหน่อย
มีทั้งซีรีส์ L ซีรีส์มันเดอร์กราวไหมครับแล้วก็ซีรีส์
<laughs>
pixelmon ฆ่าฉันเถอะ
ฆ่าฉันเถอะปกติมิกปกติเรื่องปกติพี่เยอะกว่านี้พี่ตัดไปหมดแล้วเริ่มตัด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 เหมือนตัดไม้เลย
ฉันจะลงในแค่อาทิตย์ละ
โอ้
ตัดในขัดเดี๋ยวชักโอ
มิก โอ้
้ พี่โปเกมอนอะไรอ่ะหายากใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวจริง
แล้วมันคือโปเกมอนชาร์กนะฮะ
ๆชักชักชัก
ชักเป้าเออไม่ใช่
อุ้ยเวลสองมาชนกับพี่ว่ะพี่นี่ต้องการต้องการปะทะเหรอต้องการปะทะ ต้องการต้องการปะทะเว้ยพี่ตบไปทีเดียว
ต้องการความต้องการความยุ่งเหยิงจัดให้
ใช่โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรตอนนี้คืออย่าอย่าเข้าใกล้พวกไอ้นี่แหละโปเกมอนเลย โอเคมามา
เฮ้ยใช้ทางอ้าวหิวอีกอ้าวเวน
หิวหิวไม่ต้องกลัวมีปลาเต็มเลยตอนนี้
ทำไมรู้สึกแถวนี้มันเหมือนมีบรรยากาศแปลกๆอ่านี่ไงเจอแล้วอภิคอน
โอเคดูเลยดูเลยดูแล้วใช่ไหม
อภิคอนเก็บไว้ด้วย ดูแล้วดูแล้ว
โอเคดูแล้วดีดีดี โอเคครับ
บรรยากาศแปลกๆชวนหลงทาง
อืม โอเคครับทางนี้ขึ้นทางนี้เลยครับนี่มีทางนี้
อยู่แล้วอ่ะ
ปึ๊บโอ้ยล่วงแล้วโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อือหือ
ที่ไหนอ่ะ บรรยากาศชวนหลงโทมากหลงทางมากเลย
ใช่นะครับ
เฮ้ยอ่าเจอแล้ว
เจออะไรเหรอ
เจอแร่เอ้ยแต่ขุดไม่ได้
เจอ จะขุดไม่ได้มิกมาเร็วตรงมาตรงมา
ตรงมาที่ตรงไหน
ตรงตรงหน้าครับ
ก็อ๋อ
ตรงหน้านะครับ
หลงทางกับพี่อีกแล้ว
หน้าพี่ มิกมาเร็วมิกมิกเดินมาเร็ว
พี่เป็นฟอง
พี่รออยู่เนี่ย
เดี๋ยวสิผมหลงทางพี่แป๊บนึง
ไม่ตรงมาตรงน้ำดิกด X แล้วมาดูตรงน้ำเนี่ย ดู
น้ำไหนไอ้น้ำไม่เล็กกันเหรอ
โอเคเดี๋ยวไปที่แสงสว่างดีกว่าเนี่ย
ผมมองไม่เห็นแสงสว่างอะไรเลย
จึ๊บ
น้ำไหนอะพี่
อ่าข้างหน้าไง
แอ่งน้ำเล็กๆกันเหรอ
ใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆด้วยอ๋อ
เออ
โอเคเจอแล้ว
พี่พี่เดินมาแล้วพี่เดินมาได้
นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่แอ่งน้ำธรรมดามันเป็นบ้อมเบลเลอร์เลย
เนี่ยพี่ถึงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพี่รอมิกอยู่นะมิกวิ่งมาเร็ว
โอ้ยโปเกมอนเวนเดินบังพี่
พี่รอมิกอยู่นะพี่พี่เห็นมิกวิ่งแล้ว
โอเคคลิปละกี่นาทีดีฮะ
อ่าสักประมาณยี่สิบสามสิบเนี่ยประมาณนี้เอาวิ่งมาเลยครับ
รอก่อนหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวพี่รอโอ้ไอ้ก้อนเดี๋ยวเก็บแป๊บเรียบร้อยได้มาได้สีเหลืองมาเว้ย
เอาใจคล้ายไปแล้วอยากตี เอออยากได้สีดำอ่ะ
สีดำอ่ะอ่า
<laughs>
วิ่งมาวิ่งมา โอเคครับวิ่งมาวิ่งมา
ตีไม่ได้พี่เหรออุ้ยสองหัวใจเอ้ยเออสองขีดชิบหายแล้ว
นะ โอเคมา เดิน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 
พี่คอนโดนตัดไปแล้ว
โอเคครับเดินเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไปทางนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ดูแผนที่ก่อนเลี้ยวทางนี้ โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้เดี๋ยวเลี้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 ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เมื่อกี้ไม่เห็นซอมบี้แวบๆไม่ใช่ ตกใจ
เดี๋ยวเลี้ยวก่อน อุ้ยอุ้ย
ตอนเช้าวันอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกจะเป็นวันที่สามแล้วเว้ย
อุ้ยได้อะไรอ่ะอ๋อได้หิน
ที่นี่แล้วเหรอ
ที่ได้นี่มา
ไอ้นี่คืออ๋อ
โอเค
เฮ้ยมันมีแสงนะมันแสงอ๋อซอสเอาขอขอหยิบทอสไปแล้วกันขอแปะทอสไปเลย
เอาทอดไปด้วยเหรอ
ลองงอกลองงอก อ๋ออ๋อเราพกไปแล้ว
โอเคครับ
ตอนนี้มี monster ตบกันด้วย ไม่ใช่โปเกมอน
เดี๋ยวตอนนี้คือเราต้องไปหานี่ก่อน
มอนสเตอร์โปเกมอน
โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ
เดี๋ยวนะค้างคาวว่ายน้ำ what the fuck
โปเกมอน
มึงต้องบินไม่ใช่เหรอ
โปเกมอนเซ็นเตอร์นี่มันอยู่แถวไหนวะ
ของพี่ยาวไกลก็จะเจอเจอมันเถอะ เพราะว่าคลิปนี้คงยังหาไม่เจอหรอกก็คลิปหน้ามั้ง
ใช่เดี๋ยวก็เดินเดินไปเรื่อยกัน ตรงหน้าเจอลาวาแล้วก็
คือบรรยากาศมันชนหลงทางอีกแล้วตอนนี้คือป่าเยอะมาก มันอยู่ในเขตไหนอะ forest โอ้โห bridge forest นะฮะเป็นประมาณว่าป่าป่าแถวน้ำ
มิกไปไหนมิก อ่ะ
พี่ก็พี่ก็ดูแบบอะไรพี่จะไปทางไหนผมจะได้ไปทางนั้นได้
เอาไปทางไหนอ่ะ
เอ้ยต้องแอมน้ำข้างหน้าเราก็ได้นะแอ่งน้ำมันใหญ่ๆอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
นี่มันทะเลสาบหรือเปล่าวะ ใหญ่มากเลย
ไปงั้นทำไมอ่ะ แล้วพี่เข้าอีกแล้วเก็บก่อนเรียบร้อยได้แล้ว
อ๋อนี่คือสถานที่ ที่ซึ่งบอกว่าสามารถดำได้เอ้ย
มิกไปด้านหลังได้ไหมด้านหลังที่มันมีแสงอ่ะพี่เอาไปทางนั้น
อ่ะอันนี้มีแสงโอ้ ตรงนั้นน่ะเหรอ
อืมพี่กำลังไป
มีแสงไกลๆอ่าพี่พึกอยู่หลังอยู่หลังพี่อะ
อ๋อเหรอ
แอปไปคอนอยู่แล้วเฮ้ยตรงนั้นมีแสง
ไปตรงที่มีแสงอ่ะ
มีแต่เหมืองลงไม่ได้เพราะว่าไม่มีของให้ขุด
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ไม่จะป่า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 ถ่านไม้ น่าขุดมากเลย
เดี๋ยว โอเคคุณ เดี๋ยวทางอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ทางเปิดทางเข้ามัน ขุดเลยไหม โอเคพี่เจอแล้ว เอิ่มได้
ขอบ้างเซ่
ได้อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เฮ้ยทอสขอโทษทอสเหมือนเดิมนะฮะ
โดนไปเลยโดนไปเลยดีดีทำดี
เงียบ เงียบ อ้าวหายอีกแล้วหลงทางกันอีกแล้วเฮ้ยตอนนั้นมีลาวาด้วย
นี่พี่พี่พี่มาทางลาวาแล้ว
โอ้ย หิว หิว
หิวอะไร
ไม่หิว
มิกมิกเอาไป มิกเอาไป
กินไปดิบๆเนี่ยนะผมไม่ใช่ตัวเฮียนะพี่เอ้ย
ใช่กินอะไรกินได้กินได้กินได้ แนะนำว่าเดินดีกว่าอย่าวิ่ง อยู่ไหนแล้วเนี่ยเอ้าช้า ฮัลโหล วางละ
อีกแปดตัวเก็บไว้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ต้องหาที่พักก่อนเนี่ยที่พักอาศัยเนี่ย
มาจีคาร์อีกแล้วน่าตบมากเลย เออตัวอะไรอ่ะ
ตัวเวลโผล่อย่าเข้ามานะ จะตาย
ฉันกลัวโอ้ย
อย่าอย่าเข้ามา โอเค
โคตีโคตี
คนทีนคนทีน
โคตี What the fuck โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้ยล่วงอีกแล้ว ล่วงอีกแล้ว
โอ้ยมิก
หลงทางอีกแล้ว
มิกมิกลงมาดิมิกนั่นแหละเออนั่นแหละ
ไอพิคอนสีดำ
โอเคไอคอนสีดำ อุ้ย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  หลบหลีกเลยหลบหลีกเลย
โอ้ยสโตนนี่ไอหินหินเพิ่มเนี่ยได้มากเลย
ฮ่าฮะ
เอาไปประดับใส่เอ่อโปเกมอนพัดพืช
ขึ้นมาเร็วมิกรีบวิ่งมาหน่อย
โอ้เช้าแล้ว
ขี่มายังเนี่ยรีบเดินมาหน่อย
นี่จะเดินอยู่เลย ผมคาดว่าเราคงจะหานี้เจอ
เฮ้ยโอ้โหด้านหน้ามิกกด X ดู
โอ้ยเจอแล้ว
พี่นำโชคมากเลย
เจอแล้ว
โหยผมนี่ตัวนำโชคครับผม
วันนี้วิ่งไม่หยุดไม่รอรีแล้ว
วิ่งเลยมิกวิ่งไปก่อนเลย
โปเกมอนเซ็นเตอร์
วิ่งก่อนเลยมิกวิ่งไปก่อนเลย
โปเกมอนเซ็นเตอร์
โปเกมอนเซ็นเตอร์เจอแล้วโอเคไปไปก่อนเลยมิก
โอเคโอ้ยไม่ใช่ว่าได้อันนั้นมานะเอ็มบอลมาผมลองนะพี่เอ้ย
โอ้เอ็มบอลนี่พี่พี่นี่รอจับเทพเลยเทพเบรกนะครับเทพเบรกทุย
โปเกมอนเซ็นเตอร์
คนละเทพนะครับ
เทเปะไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยกระตุกกระตุก
เออไม่ใช่ได้แต่นี่ว่ะพวกอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน generate โวสักกระตุกเลย
จะกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวหนึ่ง ไม่ใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยมัน generate โวสักครู่นะฮะ
ใช่จะละจะละเหตุเอ้ยจะละเลทนะครับ โอ้ย
generate
เกิดการหน่วงๆนิดหน่อยนะครับด่วนอ๋อปกติดี
ได้ เอ พี แล้ว
โอเคครับถึงแล้วครับอือหือ เราเดินมาตั้งนานนะครับ
ผมวิ่งต่อ
โอเคครับ
อืมผมจะเจอ
ถึงแล้ว
โปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ฉันรอฉันขอไปอัพ
มิกพี่เจอ lucky block อ่ะพี่ตบ lucky block อุ้ยมิกพี่ตายมิกพี่ขอ ที พี หน่อย
เสียเสียงไปนิดหน่อย
ขอขอโทษนะครับผมขอ ที พี หน่อยครับโอเค พี่เจอกับดักกด lucky block ว่ะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเดี๋ยวทำเตียงด้วยนี่นี่หว่าเนี่ยทำเตียงด้วยพวกเนี้ย มิก เดี๋ยวทำเตียงพวกพวกนี่นี่หว่าเนี่ยพวกเนี้ย
เกมนี้เหรอฮะไม่มีกฎฮะแหกแหกไปเถอะ
ใช่ครับ ขุดได้ครับขุดได้
แล้วเรามาอยู่ใกล้ป่าด้วยโอ้ my god
ขุดได้ครับขุดได้ขุดได้ขุดเลย ขุดได้ขุดเลยนะครับตรงนี้ <laughs> ขุดได้ขุดเลยแล้วก็ค้าเป็นเตียงครับ ไม้ก่อนแล้วก็
โอเคได้แล้วเตียงผมขอไว้ใกล้แสงเข้าไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาหมดวะอ๋อโอเคถูกแล้ว เคลียร์เตียงครับนี่
ทุบได้ไหมเนี่ย
โอเควางเตียงเรียบร้อยครับ
เนี่ยทุบมาก
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเวลสักหน่อยดีกว่า
แต่เป็นพวกที่แบบ
มิกไอ้นี่มันบั๊กมิก
เห็นของหรูหราก็ต้องทุบ นี่ปะคือ
บั๊กออกไปข้างนอก
ครับ
ในสุดเดี๋ยวเขียนก่อนเขียนก่อน ที่เขียนก่อนบ้าน
เขียน <laughs>
เขียนว่าบ้านเลย home ก็ได้ home อืม
โอ้เวพอยต์
home
เซฟไว้ก่อน คู่นะฮะ
โอเคครับที่เหลือก็ อืม
เออ
โอเคเดี๋ยว
ที่เปลี่ยนโปเกมอนบัก
เดี๋ยวขอตอนนี้ก็ เวลไปก่อนนะครับช่วงนี้เวลเวลไปก่อน
ปล่อยคาเปียวนะปล่อยคาเปียวไปผมตัดไม้เหมือนเดิมนะครับผมพวกที่แบบ
อืม
นะ
เออ เออ เออโชว์เวนเดอร์แบบ
กี่นาทีแล้ว
เออ นะครับ
กี่นาทีแล้วสิบเจ็ดนาทีแล้วพี่
กี่ทีแล้วครับตอน ตอนนี้ครับกี่ทีแล้วครับ
สิบเจ็ดแล้วครับพี่
โอเคครับ อีกสามนาทีแล้วกันนะครับแล้วค่อยจบ part เลยนะครับ
เออตรงนี้มัน
อย่าลืมครับน้องๆอย่าลืมคอมเมนต์
<laughs> ตรงนี้มัน
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับน้องๆนะครับคอมเมนต์กันมานะครับตามที่ผมบอกครับขอนะครับ ว่าเปิด shader ไหมอยากให้ลงโปรเจกต์อะไรอยากให้
อ่า
cast เกมอะไรอยากให้อ่าอะไรอะ อะไรแบบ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 นะครับแล้วก็อะไรอะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด sub นะครับกด sub channel สองคนเลยทั้งสองคนเลยแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะฮะ
นะครับที่ยังไม่รู้จัก พวกเรานะครับนะ โอเคนะครับ ครับแล้วก็ถ้าจะเป็นยังถ้าเป็นยังไงก็มารับชมกันด้วยนะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยว
ไป คาแรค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 
Shader นี่คือผมเปิดแล้วสบายครับเมื่อก่อนนี่จำได้ครับดูแล้วก็
โอ้
lag กันใช่ไหม lag
โอ้ใครมาท้าด้วยพี่เนี่ย
จีจีกายจีจีจี
ไม่ไม่เอาได้ไหมขอ run โอเค run ได้ จะ run boy run
ฮะไม่ต้องกลัวเราเจออันนี้แล้วมอนเซนเตอร์แล้ว
อ๋ออีกแล้ว
จีจีจี โอเค
โอเคฝึกแอปพลิคอนก่อนเข้า
เอาไปคอนกัน เอ้ยพี่ฝากฝากเอาไปปลูกด้วยดิ
อ่าเนี่ย ปลูกหน้าบ้านนี่แหละอยู่ตรงไหนแล้ว
ฝากเดี๋ยวพี่พี่
อ๋อมึงเดินมาหากูที่บ้านเลยเหรอคนอื่น มึงอยากมาหากูเดี๋ยวกูก็จัดให้โอ้โห
จัดให้ด้วย ไอ้ปลาโหดกับพวกนี้จัง <laughs> ไม่ใช่ละ
โอ้มันไม่ตีฉันนะ
นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยใน Garena Talk Talk กันได้นะครับ Garena Talk Talk กำลังเหงาครับเหงาเงียบไม่ใช่
โอ้โห ใช่เพราะว่าเขาปิดเทอมแล้วเขาเลยเหงาๆนะ
ว่างเข้ามาใน Garena Talk Talk ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ Garena Talk Talk ไปนะครับถ้า ใครอยากเข้ามานะครับหรือคอมเมนต์มาว่าอยากอยากจะได้ Garena Talk Talk อย่างนี้เดี๋ยวผมให้ ไอ ดี ไว้นะครับ โอเค
แล้วไงต่อล่ะไม่ไม่ให้หัวส้มนะฮะ
หัวส้มเหรอไม่ให้ครับให้คนสนิทยกเว้นคนสนิทหรือคนรู้จักแค่นั้นพอครับ
ก็คนใจใครหัวแดงนะ
หัวแดงก็แบบอะไรอย่างเงี้ยแบบถูกใจอย่างเงี้ยถูกใจหรือแบบส่งของอะไรกินเกียนเงี้ยมาอย่างเงี้ยเออ
เปลี่ยนเกียนด้วย แล้วถ้าเกิดส่งให้สัก สามร้อยเชลอะพี่พี่จะให้ปะละหัวส้ม
สามร้อยเชลเหรอ มันก็แบบมันแปลกๆอะนะรู้สึก
เออผมเพราะผมไม่ใช่ดีเจนะจะส่งมาก็ได้ผมไม่ให้ตังค์
ใช่ผมไม่ใช่ดีเจครับ
โง่มากเลย
ไม่หัวแดงก็พูดได้แล้ว
<laughs>
นะครับ
เอาส่งมาที่ผมรวยทันทีเลยผมไปเติม
โอเคครับตอนนี้กี่นาทีแล้วครับ
ซื้อของเนี่ย สิบแปดแล้วมั้งใช่ไหม
อ่าครับผม
อ่าสิบเก้าแล้วเฮ้ยสิบเก้าแล้ว
อืมสิบเก้าแล้วนะครับ
ไปเรื่องนั้นกันผมต่อให้สักสองนาทีแล้วกันผมจะหาของได้
โอเคครับผม นี่ครับ
ของหายของหาย
ตอนนี้เวลไปเวลไปก่อนนะครับตอนนี้ ค่อยไปจับตัวอื่นที่หลังแล้วกัน
เขาเป็นสายบูเราสายฟาร์ม
ใช่ โอเคโยนไป
เดี๋ยวนะ
โยนไป ปึ๊บปึ๊บไม่ถึงโยนเรียบร้อยครับ ใช้ไปด้วยอย่าเพิ่งทันตอนนี้นะเดี๋ยวตาย
โอ้ได้ละ
โอเค
อีกหนึ่งอัน
ดีที่หนีทันกัน
ได้ Life Stone นะฮะ
โชว์มันเดอโชว์มันเดอ
ใบไม้
นะครับโชว์มันเดอเลยทีเดียว
โชว์โชว์มันเดอร์
โชว์ครับโชว์เลยครับสายโชว์สายโชว์แห่งชาตินะครับ
โชว์มันเดอร์ <laughs>
โอเค
วิ จะโตหมดแล้วเย่
เสียงเสียงอันเบาๆหน่อยนะครับเสียงเกมเพราะว่า
เอ้ยเราไม่แน่ใจเราอาจจะมีหลังไมค์ก็ได้นะอาจจะมีเรื่องหลังไมค์เฮ้ย
ไม่ปรับดังนะครับ
lucky block อีกแล้วผมไม่ไว้ใจ lucky block อันนี้ว่ะ
lucky block ระวังนะ lucky block ระวัง พี่ต้อง save ก่อนเลยพี่ต้องนอน save ถึงจะจะนี่ได้
มา save ไม่ได้มีแต่ waypoint
ใช่ไง waypoint ไงต้องต้องเวลาตายอย่างเงี้ยต้อง กด waypoint อย่างเงี้ยโอเค งั้นเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับเป็น
โอ้
ทอง
กางเกงรองเท้าทองใส่แก๊ป
ใช่อ่ะโอเคดีดีดี
รู้สึกมีความสุข
ผมใส่ lucky block ไปเพิ่มนะครับ อยากให้เพิ่มอะไรก็ลองลองขอขอมากันได้นะครับ ขอขอ mod อะไรกันได้นะครับ
ไอคนที่แบบเล่นนี่คือไม่แหลกนะแต่ผมว่าแหลก
ใช่ครับ คนเปิดคนเปิดได้ก็แหลกหน่วงๆนิดหน่อยนะ มีหน่วงๆนิดนึง
<sighs> ฆ่าฉัน
เอสหนึ่งนะครับหน่วงๆแต่ถ้าเปิด shader มาสดใสสดใสร่าเริงขึ้นนะครับ
อืมเกี่ยวไหมไม่
ว้าวรองเท้าเพส
อ้าวหาย พี่จะโดนทำไม
เอาไป
แหม
อ๋อ อันนี้มันแลกนี่หว่าแลกแลกนี่
แต่โปเกมอน
นะครับ นี่ตอนนี้ผมใช้ resource pack ที่ที่แจกไว้ให้นะครับ นะครับผม
อ่าพี่ใช้เหรอผมไม่ได้ใช้
โอเคโอเค เดี๋ยวฮิวก่อน
อ่าโอเคมีแสงขึ้นมาเยอะเลย
เลือดสิบห้านะตอนนี้
ฟุ้งฟิ้งมาก
โอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันรู้สึกวิ่งเร็วแปลกๆเฮ้ยชุบชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เรายังไม่ได้หาทางกัน ก็ไม่ใช่ทางหิน
ปีกะปิกาจู สวัสดีปิกาจู
ตอนนี้ยี่สิบสองนาทีนะโห เอา
เดี๋ยวค่อยจับปิกาจูแล้วกันนะ
เดี๋ยวมาเลยเรามาจบคลิปที่บ้านกัน
เอ๊บ เร็วแป๊บหนึ่งดีกว่า โอเค
นี่จะต่อถึงสามสิบนาทีเลยไหมนะพี่แหม
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
เนี่ยยี่สิบสองนาทีเนี่ย
เปิดประเดิมเปิดประเดิมครับ
แต่ประเดิมใช่
ประเดิมครั้งครั้งสี่ครับ ครั้งสี่ นะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อตอนครับอะไรอะ
คือไม่ไม่ได้ไม่ได้อัดนานก็
บอกอะไรเริ่ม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 ครั้งใหม่กัน
เริ่มครั้งใหม่ครั้งที่สองสำหรับผม
ครั้งที่สี่ ที่อะไรนะ
ของผมครั้งที่สองของพี่ครั้งที่สี่
มิกอะครั้งที่สามไม่ใช่เหรอ เอ้ย
พี่สี่ดิ
เออ เออมิกอะมิกสองถูกแล้วพี่สี่
เออไอ้เป็นคนจะโตแล้วเย่
โอเคครับ เดี๋ยวนึงนะครับสักครู่ครั้งที่สี่
ลัคกี้บ็อกนี่ไม่อยากเล่นอีก <laughs> โรคจิตมากเลย
พี่บอกพี่โดนมาแล้ว พี่เข็ดแล้วพี่พี่ พี่รีบ ที พี เลยเพราะว่ายังไม่ได้ save ไง
เฮ้ยนี่ไงไอพิคอนไอพิคอนเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปแป๊บหนึ่งนะครับ
ดูมัวสักเจอ แป๊บนึงกี่แป๊บแล้ววะงงมากเลย
ไม่รู้ครับ
ทางนี้ไม่มีหินเลยเหรอ
พี่ขอลานี่ก่อน โชแมโด โชแมโด
ชาแมงเดอร์ช่างแม่งเถอะไม่เหมือนกันละ
ช่างไม่
ตั้งแต่ละครั้งเอ้ย เฮ้ยไอมิคอนไม่ใช่ลัคกี้บ็อก
เรียบร้อยมิกกลายร่างแล้ว อ่าเป็นร่างสองครับ part นี้เป็นร่างสองไปเลยโอเค
อ้าฮานู
ครั้งที่สิบร่างสองเรียบร้อยครับ
ได้ฮานูมา เฮ้ยได้ฮานูลัคกี้มาพี่ลัคกี้โบ
เอาลัคกี้บอล
งอ เดี๋ยวไม่มีฮานูแล้วไม่มีลูกฮานูทำไง
โอเคครับกลายร่างครับเป็นร่างสองครับ ทดอเรียบร้อยมิกกลายเป็นร่างสองแล้วโอเคเดี๋ยวจะไปกลับบ้านกัน กลับบ้านแป๊บ
ตรงนี้มีบล็อกบล็อก Nether ให้ขุดเราก็ต้องขุด เราเป็นพวกโรคจิตที่ต้องขุดบล็อก Nether กลับบ้าน
อันนี้สงสัยสงสัยคงบินบินไม่บินไม่แหลกนะครั้งนี้การบินครั้งนี้ไม่แหลกนะ
เอาไปประดับไฟฟ้าได้
จะบินสำรวจ
บินกันเหรอ
รู้สึกพวกเทพนี่จะหากันยังไงนะ เทพ
อ่าตามสถานที่ต่างๆนะฮะ
อืม
พูดกันจริงไปสิอย่างงี้มันรู้สึก
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
โอ้ย
นะ
โปเกมอนเพิ่งเกิด
พอยังพอยัง พอยังครับพอยัง <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับ
นี่
ก็ จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ กด subscribe ทั้งสอง channel เลย กดไลค์คลิปนี้กันครับนะโอเคครับ
กดไลค์นะฮะ
นะครับกดแชร์คลิปนี้แบบอ่าให้เพื่อนที่แบบไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักพวกผมนะฮะ หรือผมนะครับนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ตามที่ผมขอครับก็จะมีเปิดให้เปิด shader ไหมแบบให้ cast โปรเจกต์อะไรต่อไหมให้ลงโปรเจกต์อะไรต่อไหมหรือให้ cast เกมอะไรต่อนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมติดตามโปรเจกต์ pixelmon กันด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ไม่ lag แล้วนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นยังไงก็ ขอบคุณครับ
ตึม